ฟึบว้าวอันนี้ก็เป็นน้ำค่ะ
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เรากลับมาคืนชีพสไลม์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะคืนชีพสไลม์ของเราวันนี้เป็นสีเหลืองนะคะอุ้ยเหลืองกล้วยใช่ไหมคะลองนะคะสีเหลืองวันนี้เมื่อใส่แล้วต้องสวยอย่างแน่นอนค่ะทุกคนแล้ววันนี้คืนชีพสไลม์ของเราจะเป็นยังไงนั้นขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำใสลงไปสองถ้วยหนึ่งทับสองค่ะจะได้แปดออนพอดีนะคะทุกคน ประมาณนี้ บีบอีกนิดนึงแล้วก็ใส่สีเหลืองลงไปสองหยดค่ะประมาณนั้นเนาะหนึ่งสองทำการคนเลยค่ะ สีเหลืองนี่คือเป็นสีอีกสีหนึ่งที่ Papapha ชอบเหมือนกันเนาะมันสดดีอะให้แบบนี้เราก็จะใส่กากเพชรลงไปค่ะกากเพชรสีเหลืองหัวใจนะคะประมาณช้อนหนึ่งนี้ค่ะโอ้สวย ใส่เยอะมากค่ะวันนี้ก็สวยมากอะเนี่ยเห็นไหม เลิศค่ะเราก็ใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไปเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
ประมาณสี่ฝานะคะรู้แล้วค่ะรู้ปริมาณตัวเองแล้ว <laughs> นี่ค่ะยืดขึ้นมาเลยเห็นเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องนวดให้เขาจับตัวเป็นก้อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วเห็นไหมคะเนื้อแน่นๆเลยน่าเล่นสุดๆสวยมากทุกคนสวยมากดูเดี๋ยวยืดให้ดูนะอ๋อมาวิงมาวับสุดๆเลยเห็นไหม สวยเนื้อแน่นค่ะ นี่เป็นสีแบบกล้วยไข่กันทีเดียวเชียวสวยมีใครชอบสีเหลืองมั่ง ดูสิ นี่ สวยเหมือนกันอะจิ้มฟินด้วยนะ พอได้แบบนี้เราก็เอาใส่กระปุกเลย สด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  ก็ปิดฝาลงไปนะคะต่อไปเรามาทำสีเหลืองมุกกันบ้างค่ะไปดูกันเลยทำทุกอย่างเหมือนกันกับสีใสนะคะแค่เปลี่ยนจากกากเพชรเป็นผงมุกค่ะ แต่เราจะใส่สีเหลืองลงไปสี่หยดค่ะจากใส่สองหยดเนาะเพิ่มขึ้นสองเท่าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็จะใส่ผงมุกลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งเนาะ ลูน่าเข้ามาดูด้วยนะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูลูน่าดู เอามองไม่เห็นทำอะไรลูน่าทำอะไรฮะมานั่งเฝ้าแม่ทำไมคะ รกมากเลยข้างหลังเห็นไหม นั่งทำอะไรนั่งดูสลามเหรอ นั่งดูสลามทุกคน นั่งดูป้าผักคนสลาม เอาดูใหญ่เลย นี่นะเราต้องค่อยๆคนนะเดี๋ยวจะฟุ้งนะคะ อืมเข้ากันดีแล้วสวยไหมโอ้ เงาวับเลยทุกคนก็ใส่น้ำยาลงไปค่ะ ทาด้าทุกคนได้มาแล้วค่ะ คือเนื้อแบบเนียนมาก เนียนมากเลยค่ะดู เนียนน่าเล่นมากๆอ่ะทุกคนดูเงาวับเลยอ่ะ สีเหลืองอันนี้สวยมากทุกคนดู โอ้ ดูดิ เอาแล้วเอาแล้วลูน่าจะมาจับแล้ว <laughs> ดู ยืดเลยนะ ยืดแผ่บางนี่คือแบบสวยมากอะว้าว สวย เอาใส่กระปุกเลยนะ ปิดฝาลงไปค่ะ นี่นะคะทุกคนพอได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะติดสติกเกอร์ลงไป แล้วก็ซีลกระปุกให้เรียบร้อยค่ะ แต่ด้านนี้ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะแพ็กเกจที่สวยงามตามท้องเรื่องเนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งเดือนค่ะเราจะกลับมาเจอกันว่าสลามจะนอนก้นแค่ไหนนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งเดือนเนาะดูสิคะสลาม ใสมากเลยค่ะดู แบบไปอยู่ก้นๆฝั่งเดียวเลยนะคะเป็นรูปหัวใจเนาะส่วนอันนี้เป็นมุกนะคะมุกก็อยู่ฝั่งเดียวแบบนี้เลยค่ะทุกคนโหเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะมาลองดูกันเลยจากสีใสก่อนนะคะแกะออกมาค่ะ ต้องใช้ตัวกันเหลวนะคะทำให้เขาเป็นสลามอีกครั้งหนึ่งค่ะก็แกะเลยนะคะมันจะมีที่ปลดล็อกอยู่แกะออกมาค่ะ อู้เป็นน้ำเลยทุกคนเทลงไปโอ้ เป็นเหมือนกาวตอนแรกเลยใช่ไหมคะที่เราทำเนาะเป็นคล้ายๆกันเลยค่ะเราก็จะเท น้ำยาลงไปในนี้ก่อนนะคะทำไมเราต้องเทในนี้รู้ไหมทำไมไม่เทตรงนี้ทีเดียวเพราะว่าเราต้องใช้กระปุกถ้าเป็นน้องๆอ่ะพี่ๆน้องๆอ่ะเอาไปอ่ะเราต้องใช้กระปุกเอาไว้เก็บนะเพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญมากค่ะกระปุกเพราะว่ามันจะหากระปุกที่ใส่แล้วพอดีกับเขาอ่ะยากค่ะเราต้องใส่กระปุกเดิมนะคะทุกคน ใช่เราต้องใส่กระปุกเดิม เทลงไปให้หมดเลยนะคะ น้ำยากันเหลวนะเราต้องเทลงไปให้หมดดูสิสวยไหมยืด ว้าวสวยมากเลยอะ่ะ เป็นน้ำเลยนะคะยืดยืดค่ะ นี่ค่ะทุกคนเป็นก้อนแล้วนะคะยืดมากเลยอะ่ะเหมือนมันจะเป็นก้อนใหญ่กว่าเดิมอีกทุกคนพอเราโดนน้ำยาเข้าไปอ่ะดูดิแล้วจากสลามที่เหลวๆเป็นกาวเนาะก็จับตัวเป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะทุกคนนี่ ถ้าใครอยากซื้อนะสลามกระปุกสำเร็จรูปแบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Papapha เหมือนกันเนาะคนมาลองแกะเลยนะคะสีมุก น้ำหรือเปล่ามาดูกันเลย โอ้โห เป็นน้ำเหมือนกันค่ะเทลงไปนะฟึบว้าวอันนี้ก็เป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำหมดทุกอันเลยนะ ปกติสีมุกเขาจะไม่เป็นน้ำเนาะนี่ค่ะ ตัวกันเหลวนะคะ ใส่เข้าไปในกระปุกก่อนเลยค่ะ แล้วก็ที่เหลือเทให้หมด แล้วก็เอามือลงไปคลุกเลยนะคะ เอาผงมุกมาค่ะ ไม่งั้นผงมุกเราจะไม่เป็นมุกนะก็จะเป็นสีใสธรรมดาค่ะ เราลองเก็บไว้ไหมเราลองเก็บมุกไว้ก่อนไหม แล้วเราค่อยมาขยำที่หลัง อ่ะทุกคนจะได้เห็นว่าเวลานั้นน่ะ ถ้าไม่มีก้นๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสลามใสเลยนะ เออ อันนี้ดี อันนี้ไม่เคยลอง นวดเลย ยืด ยืด นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ก็จะกลายเป็นสลามสีใสธรรมดาแบบไม่มีมุกไม่มีอะไรเลยเห็นปะ นี่แล้วมุกอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองเอามุกมาขยำดู เดี๋ยวทุกคนจะเห็นความมหัศจรรย์พันเหลือ แค่ก้อนมุกแค่นี้นะ จะทำให้สลามเนี่ยกลายเป็นสีมุกอีกสีหนึ่งเลย แล้วก็นวดนะ มันก็สามารถเข้ากันได้นะ เห็นปะเริ่มละ เริ่มเป็นมุกละ เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกทีนะ เก็บก้อนมุกไว้ขยำที่หลังก็สามารถเล่นได้นะ สนุกดีอะดูดิ นิ่มมากเลยอะ นี่นะคะ เขาจะเป็นชิ้นๆเหมือนแป้งเห็นไหม แล้วพอสักพักหนึ่งเราก็จะนวดไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้สลามใสทั้งหมดกลายเป็นมุกแบบ shimmer เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเริ่มเป็นมุกแล้วเห็นปะมาวิ่งมาวับเลย อันนี้ยังไม่ค่อยเข้ากัน สวยมากเลยทุกคน สวย <laughs> สุดปัง ปัง ปังระวังระวังปี้สุดปัง ปังมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เอาใส่กระปุกเลย มันก็จะล้นกระปุกหน่อยๆ เพราะว่ามันมีแบบน้ำยาเข้าไปเพิ่มค่ะ นี่ล้นกระปุกเลยนะ อุ้ยสวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เห็นไหมสวยทั้งสองอันเลย สีใสก็สวยค่ะทุกคน ดูดึงยืด เห็นไหม ดึงยืดออกมาค่ะ ทุกคนชอบสีมุกหรือว่าสีใสมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Papapha นะคะ แล้วคลิปหน้า Papapha จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกก็อย่าลืมรอติดตามให้ดีนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ